เนี่ยดอกเนี่ย ยังงามเลยอ่ะ เอ้ยสวยมากเลยดอกนี้นะ นี่ ดอกงามเลย สวยมากเอ้ยกำลังงาม เคลียร์แล้วเจออีกปี๊บ เนี่ย โอ้ยงามเลย โอ้ย เออ โอ้ยขาหักอ่ะ อุ้ยงาม อุ้ยมีแต่ดอกบานนี่ดอกนึง บานก็เอาเด้อ มีแต่ดอกใหญ่ ช่วยค้นหาเลย โอ้ย ดูดิบานเบอะใช่ ดอกนี้สวย นี่ดอกนึง เจอแต่ดอกบาน บานก็เอา นี่ดอกนึง นี่บานบานอู้งามดอกนี้ก็งาม ดอกเล็กๆโอ้ยจะมีดอกของ ใช่อ่ะมีดฉันไปไหนนี่โอ้ย เห็ดก็เจอแต่ดอกบานนะดูดิ นี่ก็บานอีกแล้ว นี่ ดอกนึง ดอกนี้ก็สวยงาม สวยงาม เจอกี่ดอกเขี่ยออกมา โอ้นี่อีกดอกหนึ่งสองดอก เขี่ยเขี่ย เจอสองดอก เจอสองดอก ดอก นี้คืองามมาก ตูม มาออก ตามทางนั่นน่ะ ก็ได้เจอตุ่มๆพี่จอบเอาดอกนั้นดอกตูมไป เอาดอกบาน นั่นน่ะ เห็ด เออน้ำมันไหลมันออกตามทางดูดิ เห็ด แล้วหาหมู่มันอยู่แถวๆนั้นน่ะถ้ามันมีดอกตูมอ่ะ มันออกกระจาย อ๋อ นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง โอ้ย เก็บกันตามนี้เลยอะ เออ นี่ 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 เอา สองดอก วางตะกร้า วางตะกร้าใกล้ดอกเห็ดเฉยเลย เก็บกันม่วนเลย ไป หมดหมด เนี่ยเห็นไหม กำลังงาม สวยเลย เขี่ยเลย เขี่ยเลย เขี่ยเลยเนี่ย งามเลยเนี่ย อุ้ย ขาไหมพี่จวบ อุ้ย